สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มควายงามเมืองพญาแลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ แต่เราไม่ได้มาดูควาย เรามากินข้าวครับทุกคน
อะไร
อันนี้นะไอ้น้ำจิ้มอะไรครับเนี่ย
อันนั้นลาบปลาจ้ะ
อ๋อลาปลาเหรอเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ปลาอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่กุ้งซื้อมา
โอ้ยกับข้าวบ้าน นะครับ อันนี้ถ้าทุกคนเป็น FC แฟนคลับสาวน้อยเนาะ ก็จะรู้นะว่าที่นี่คือที่ไหนนะฮะอันนี้ ที่นี่ก็คือนะครับ บ้านพี่แมนมณีวรรณนะครับ หรือว่าฟาร์มควาย ฟาร์มควายงาม บ้านพี่แมนมณีวรรณนะฮะนี่ โอ้โห เราก็เห็นควายกันเยอะแยะแล้วเนาะ นี่ แต่วันนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับ เออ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  เอยกับข้าวน่าอร่อยมากเลยครับทุกคน สวัสดีครับพี่กุ้งครับ สวัสดีครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
<laughs> ช่องอะไรครับ
ช่องดีเจกุ้งนางชัยภูมิค่ะ
นี่นะครับ
วันนี้ทำแกงผักหวาน แล้วก็อันนี้เคยรู้จักไหมเขาเรียกผัก
ไม่รู้จักเลย
อีนูน
ไผ่นูน
ภาษาอีสาน อันนี้ลาบปลาปลาแบบปลากายที่เขาย่างแล้วเขามาป่นแล้วก็เราก็มาใส่เครื่อง
ตอนแรกผมนึกว่าพี่กุ้งทำน้ำพริกผงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ผสมน้ำพริกผงอ่ะ
อ๋อพี่เอาน้ำร้อนใส่
เอ
แล้วก็มีน้ำปลาร้าใส่ด้วย
อ เออสวัสดีครับพี่แมนครับ สวัสดีครับ โอ้ย
นี่ค่ะคนเห็ดกับเขานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะแกงเห็ดใส่ผักหวานนะคะ
น้องไม้
สวัสดีค่ะ
เสื้อสวยจังคะ เอ้ยฮักแพงฮักแพงฮักใจ
เรียนค่ะหมู่บ้านน้องเอามาให้ค่ะ
ครับผมครับ นี่
เมนูนะวันนี้นะคะแกงเห็ดใส่ผักหวาน ปลาแดกกับมี่ค่ะพี่น้อง
ใช่ อันนี้
อันนี้คือ signature นะคะ
อะไร อันนี้คืออะไร
อันนี้น่าจะเป็นปลาร้าเหมือนกันค่ะ
อะ ไม่ใช่เอาเดามา
อีหยัง อุ้ยรู้สิหูติแก้วอีหยังนี่
ราบปลากาย
บ่
มันคล้ายๆป่นอ่ะ
หนูไม่ค่อยกินปลา
พี่กุ้งพี่บอกเมื่อกี้
นี่พี่น้องมีแต่กับเขาวบ้านเฮา
เราเบิ่งดูล่ะยกคน
อากาศบรรยากาศดีเนาะอากาศเย็นดี
อากาศดีมากค่ะ
ดีดี
นี่ตัวนี้มั้ง
นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ
นี่
โอ้มันมียาหมองอะไรนี่แหละ
กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
พี่มีอะไรมาให้ไม้ด้วยแหละแป๊บนึงนะแป๊บนึง พี่มีของมาให้ไม้ด้วย ไม้สั่งพี่อะ <laughs> พี่กุ้งไม้ก็สั่งผม
อะไรอ่ะ
ข้าวค่ะ
เหรอ
<laughs> เอา
เธอกลัวไม่มีข้าว
หนูกลัวว่า
อ่ะไข่ตุ๋น
จะ ยังไม่ทำกับข้าวอ่ะ
นี่ไข่ตุ๋นนี่พี่ก็จะงงว่าเฮ้ยมาบ้านพี่เมย์ต้องสั่งข้าวกินด้วยเหรอก็กลัวน้องหิวว่าหนูยังไม่ได้กินข้าวก็ต้องซื้อให้น้อง อ่ะเต็มที่เลยนะ
แต่ว่าพ่อนบ่คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดไวปานนี้ค่ะ
อือหือ
แกงแป๊บเดียวไหมค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
เฮ็ดไว้ก็กินไว้พร้อมดิ
แม่ครัวค่ะของเราค่ะ
<laughs>
ขอบคุณพี่กุ้งสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ
หักเงินเดือนเลยเอิ้นแม่ครัวพนาออก
แม่ครัว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ต้องเรียกว่า
ตอน
เดี๋ยวตอนเย็นนะ
ตกตอนเย็นก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะบัดนี้
ตอนเย็นก็จะให้พี่แมนแกงนะ อันนี้พี่แกงเดี๋ยวจะให้
โอ้
เดี๋ยว
พี่แมนโชว์ฝีมือตอนเย็นนะคะ
อันนี้ยังไม่เย็นเหรอ
ไม่เย็นอีกลงอีก
เย็นอีกเย็นกว่านี้อีกเย็นกว่านี้อีก
เย็นกว่านี้อีก
เย็น
เย็นเย็นอากาศเย็นเย็น
เย็น
ขอบคุณพี่กุ้งนะคะสำหรับ
ก็เนี่ยกำลังจะเปิด
กับข้าว
ว้าย
วันนี้นะคะ
อันนี้อะไรหมกเหรออุ้ยหมก
นายดู หมกไข่มดแดงใส
อุ้ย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 
ป้า
่เห็ดใส่ผักหวาน
ว้าย
ร้านประจำที่เคยซื้อ่ค่ะร้าน
นี ฝากถึงบอสโจนะคะ ตอนนี้นะคะ
บอสโจรีบมานะคะ
ฝ่าวมากนะคะบองสันค่ะ
บอสันมันสิบ่ยั่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้กินสร้างได้ประมาณ3โตนี่แหละค่ะ
อืม
เนี่ย เดี๋ยวจะจงไว้ให้บอสโจอยู่ค่ะหมกนึง
จงเลย
กินข้าว
ค่ะ
นั่งเลยค่ะน้อง
นั่งเลยค่ะ
มา
ค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ เอาให้มันครบ8 นาทีก่อน
นี่นั่งก่อนเนี่ย
บ่ทันครบเด็ด
อ๋อ
เออ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อันกันเอาถ้วยเอาถ้าพี่ตักอันนี้ไหมพี่เนี่ย
ได้นอนกันแล้วบ่ค่ะ
ยังบ่ทันนอนเลยค่ะ
เจ้ามากเจ้ามาก
ยังไม่นอนเลยค่ะ อันนี้สายเจียวนะคะ
เออเจ้าทายอยู่หันละเด้อเจ้า
เดี๋ยวตอนเย็น
เจ้าถ่ายอยู่ไปเถอะเจ้าถ่ายไปเถอะ
ก็จะให้พี่แมนโชว์ฝีมือ
ทาย ทายไปน้ำกินไปน้ำ
นี่ตอนเย็นนะคะ
โอ้ยสู่เขาเลยว่าได้จะคลิปน้ำชุ่มนี่เนี่ย
เอาแม่เอาตัว เปิดเลย
เปิดเลย
เปิดเลยค่ะ
มันบอก
แล้วถ่ายแบบนี้แหละพี่กุ้ง
มันสิกินแล้วเนี่ย
ไม่ใช่มันก็ถ่ายอย่างนี้เลย
พี่แม่ก็
เดี๋ยวผมถ่ายให้มา
ถ่ายไปน้ำกินไปน้ำมอไซค์แม่ก็ตั้งกล้องเลยค่ะ
อ่า อ่าใช่
บ่มือแรงจังเอา
ไม่เอาข้าวอะไร
มาเอาข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวเหรอ
พี่เอาข้าวเสือแล้วกัน
จอนจอนมามามาลุงจอน
มาลุงจอนมา
มาเด้อจ้ากินข้าว
พี่แมนเอาช้อนไหมครับ
อันนี้ลุงจอนสายจวดค่ะ
ครับ
เอาติ๊บเขามาอีกเนี่ยเป็นอย่างเธอ
วันนั้นที่ไปด้วยกันคือพี่เฟิร์นใช่ไหมคะ
อืม
มันมีอีกคนหนึ่งมันบ่พอกัน
มามา
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเรามีคนขับรถหลายคนนะ
สวัสดีจ้า
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังรับสมัครมือปืนนะคะ
ไร <laughs> มือปืนด้วย
ลูกกินน้ำบ่
ค่ะ
มือปืน
กินน้ำ
ฉีดน้ำ
อืม
มือปืนฉีดน้ำนะคะผู้ใดสนใจทักมาได้เลยค่ะ
ปลอมนี่ติบ
ใช่ ไม่เอาข้าวสวยเหรอ
โละ
สองหน่วยก็มาเร็วเร็ว
กินข้าวเหนียวค่ะ
น้องไม้กับพี่ออส
อืม หน่วยหน้าครับพอดีผมมานอนหน้างาน
หน่วยกล้าตายค่ะ
ดีนะไฟดับเอยไฟดับพี่แมนผมได้ตื่นรับโทรศัพท์ได้
คือร้อนร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก อุ๊ย
ลุงจอนฝั่งนั้นเลยครับ
มาเด้อจ้ามาฟังนี่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
มาครับขยับนี่ครับ
นี่เด้ออันถ้วยแบ่ง
พ่อโจฝากมาเด้อจ้าบองสัน
ถ้วยแบ่งค่ะถ้วยแบ่ง
เบิดนี้จากเด้อค่ะ
อืม
อันนี้ของน้องไม้กลัวไม่ได้กินข้าวมาบ้านพี่กุ้ง
อันนี้อันนี้ห่อหมกไข่แดงเอ้ยมดแดง
มดแดง
มดแดงอ่อนใส่ผักหวานเห็ด
เอาไหมไหม
ละ
คิดหอดบ้านหรอคะ
กระดาษทิชชู่อยู่นี่ด้วยผมไม่มองไว้
ไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ดูมาไม้ดู
กินงัวได้เป็นโตเลยค่ะตอนนี้
ดู เนี่ย
ดูหน้าตาค่ะ
ไม่ใช่ไข่มดแดงนะมดแดงอ่อนนะเนี่ย
หน้าตาค่ะ หน้าตา
เอาอยู่ห้อง
คิดฮอดบ้านค่ะบ่ค่อยได้กลับบ้านนะคะ
นั่นนะเพื่อนนี่ว่าไง
เนี่ย
ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวนะทำกับข้าวก็หน้าตาดีด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
อะไรนะ
ฮะ
โน้
อืม
คนสวยมาสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บนะคะพี่น้อง
เอามันไม่หมด เบ้
อืม
ยขึ้นเงินเดือนให้เลยบัดนี้
หลังจากที่ว่านึงฮักไปแล้วนะคะแม่
บางหันหัก ตอนนี้ขึ้น
เอาเพื่อนมา
อันนี้สิเป็นบักอื้อหน่อยเด้จ้ะ
มาอะไร
แกงอันนี้เขาก็ใส่ปลาป่นน้ำนี่ค่ะ
อืม นี่ใครเห็นกับใครคิดว่าน้ำพริกผง
พี่อ๊อฟเคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยครับ
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
มะอื้อมะอะไร
ไม่ชอบ
มะ
มาอีหยัง
หมากไอ้
ออกขมๆเด้อ
แม่งหมากสาบ
เคยกินไหมคะ
หมากผักสาบบ้านเขาเอิ้นนะนี่เด้อ อันนี้เนื้อปลาป่นค่ะ
เนื้อปลาป่น
ปลากาย
ผมก็เพิ่งมากินอาหารจริงอาหารอีสานจริงจังที่เนี่ยฮะมาสาวน้อยปกติกินแค่ส้มตำ
อืม
ลาบน้ำตกแค่นั้นแหละ อืม
มีคนมักกับข้าวบ้านๆเนี่ย
หายัง
อร่อยอร่อยมาก กินกับน้ำพริกโคตรอร่อยเลย อารมณ์ประมาณพริกผงพริกผงป่นแต่ใส่เนื้อปลาเยอะๆอร่อย
ใช่ ใช่
ส่วน
อ่ะแค่นี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะฮะ
เนื้อปลากายปลากาย
ฝากกันด้วยค่ะพี่น้องเพลงที่สุดสายใยนะคะ ปล่อยไปแล้วนะคะสาวสมัยใจแตกค่ะพี่น้อง
อันนี้คืออย่าง
ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะคะกดคอมเมนต์นะคะ
ลาบปลา
ปั่นยอดวิวช่วยกันนะคะ
ตอนนี้กี่แมลงแล้วครับ
ตอนนี้โมเมนต์25แล้วบ่พี่ออด
เอ้ยหลักเรียกเดียวแล้ว
ใช่เหรอคะ
ตอนนี้
อ๋อตัวข่าวตัวนี้
9ครับ9แมลง
9มาแรงแล้ว
อืม
9 แมลงแล้วนะครับนี่9แมลงแล้ว
พี่น้อง
ดันดันดัน
นะครับ6 ชั่วโมง 123,000 วิวนะครับ
นี่
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่สุดสายใยแล้วก็วันที่14มีซิงเกิลไม่ใช่ซิงเกิลอีกสิ เพลงเก่าแล้วมาทำใหม่
เพลง แมนค่ะ
เพลง
ตัวแฟนมาจังไดค่ะ
วันที่14นี้นะครับ
จากต้นฉบับค่ะพี่น้อง
ร้องให้ฟังหน่อยร้องว่าไง
มาร้องนะ
ไม่
ร้องว่าจังไดก่อน
ตัวแฟนมาจังไดนะ
ตัวแฟนเราจังได
ตัวแฟนว่าจังได จังลอยมาได้ทุกวัน
อืม
ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังใด
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่หน่อยมาพอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงดีด้วยนี่ไหม
มา